สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เจ้าแมวหลวงรีบวางแหวนเก็บของไว้บนโต๊ะและพูดขึ้นว่า ข้ารับสิ่งนี้ไว้ไม่ได้ เผ่าพันธุ์สิงโตได้เตรียมเงินไว้ให้ข้ามากมายแล้วซึ่งน่าจะเพียงพอนอกจากนี้เจ้าก็ต้องใช้เงินด้วยจึงประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าในงานประมูลสุดยิ่งใหญ่จะไม่ใช่มีน้อยๆเจ้าสามารถเลือกบางส่วนได้เพื่อที่เจ้าจะได้มั่นใจมากขึ้นครั้งนี้เป็นเพราะเหมยกงจือเจ้าจะต้องชนะเจ้ามีความกดดันมากกว่าข้ามากสำหรับข้านอกจากความท้าทายที่อาจปรากฏขึ้นนอกจากบุคคลที่แข็งแกร่งบางคนแล้วคนอื่นๆก็ไม่สำคัญสำหรับข้านักข้ารู้จักตัวเองดีข้าจะต้องไปถึงระดับตำแหน่งจักรพรรดิให้ได้ด้วยการฝึกฝนของข้าในปัจจุบันข้าเกรงว่าข้าจะต้องชนะได้แน่นอนเพราะท้ายสุดแล้วพลังที่ซ่อนอยู่ของเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งทั้งหมดก็จะออกมาถังซานยิ้มและพูดว่าเจ้าเอาไปเถอะข้ายังมีอยู่มากเจ้าไม่รู้จักข้างั้นเหรอข้าจะไม่ทำอะไรที่ไม่มั่นใจนอกจากนี้เนื่องจากมันเป็นการต่อสู้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะสู้สุดตัวการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เหมือนกันเมื่อถึงเวลาข้าเกรงว่าทุกอย่างจะมีราคาแพงมาก ดังนั้นเจ้าต้องเตรียมใจให้พร้อมมากขึ้น เจ้าแมวหลวงยังคงลังเลเล็กน้อยทันใดนั้นเงาสีเทาอันลวงตาก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆเกือบจะกลิ้งไปที่วงแหวนเก็บของที่อยู่ติดกับโต๊ะ ถังซานมองดูเงาสีเทาที่เหมือนกับสายฟ้าด้วยความสนใจอย่างมากแต่เจ้าแมวหลวงก็มีปฏิกิริยาตอบสนองไปแล้ว ใครช่างกล้า รัศมีสายเลือดที่ลุกโชนพุ่งออกมาจากเจ้าแมวหลวงแทบจะในทันทีและแสงสีขาวที่พรั่งพรายออกมาจากร่างกายของเขาก็ทำให้ร้านเล็กๆสว่างขึ้นในทันทีสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือแสงสีขาวที่พรั่งพรายนั้นมีความเย็นจัดอย่างมากไม่ใช่การแข็งตัวของร่างกายโดยตรงแต่เป็นลมหายใจแห่งความตายที่แม้แต่จิตสำนึกก็ดูเหมือนจะควบแน่นได้นี่คือเขตแดนเทพสังหารแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ปล่อยออกมาโดยตรงแต่ก็เป็นการประยุกต์ใช้เช่นกัน แม้ลูกค้าในร้านจะมีไม่มากแต่ขณะนั้นลูกค้าทุกคนต่างก็หนาวและหน้าซีดไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในมุมมืดนั้นมีร่างสีเทาปรากฏขึ้นด้วยแต่ยังคงเคลื่อนไหวได้และกำลังจะหันหลังและหนีไป เจ้าแมวหลวงพุ่งออกไปด้วยมือขวาและการโจมตีอย่างกระทันหันของกรงเล็บทำให้เกิดความคมกริบที่ทรงพลังและไม่มีใครเทียบได้ปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของคู่ต่อสู้ทั้งหมดทันทีร่างสีเทาค่อนข้างเชื่องช้าและถูกตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยกรงเล็บและใบมีดที่แหลมคมแต่สิ่งที่แปลกก็คือร่างสีเทานั้นกลับมารวมกันอีกครั้งอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เร่งความเร็วอย่างกระทันหันและพุ่งออกไป ปีศาจเงางั้นเหรอเจ้าแมวหลวงคำรามเสียงดังอย่างเย็นชาแสงสว่างสีขาวทั้งหมดมาบรรจบกันทันทีแต่ลมหายใจก็ถูกบีบอัดอย่างกระทันหันปกคลุมเพียงปีศาจเงาและร่างอันว่องไวของปีศาจเงาก็หยุดนิ่งในอากาศทันที เขตแดนเทพสังหารถูกเปิดใช้งานจริงๆแล้วสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับปีศาจเงาคือพวกมันแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีทางกายภาพและการโจมตีด้วยพลังงาน แม้ว่าพลังโจมตีของพวกมันจะไม่แข็งแกร่งแต่พวกมันก็เก่งมากในการซ่อนตัวและหลบหนีดังนั้นปีศาจเงาเกือบทั้งหมดจึงเป็นจอมโจรซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่ารำคาญสำหรับทุกเผ่าพันธุ์ น่าเสียดายที่วันนี้มันต้องเจอกับถังซานและเจ้าแมวหลวงจุดอ่อนของปีศาจเงาคือพลังงานของพวกมันค่อนข้างอ่อนแอแม้ว่าพวกมันจะเป็นปีศาจเงาระดับราชาก็ตาม เขตแดนเทพสังหารนั้นเป็นเขตแดนการโจมตีที่ทรงพลังในระดับจิตวิญญาณซึ่งจะทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้นและทำให้ศัตรูอ่อนแอลงเจ้าแมวหลวงเป็นสิ่งมีชีวิตในระดับของราชาปีศาจระดับที่ 11 ในเขตแดนเทพสังหารที่ถูกขับเคลื่อนโดยเขามันจะล็อกศัตรูไว้และปีศาจเงาตัวนี้ก็ไม่สามารถหลบหนีได้ตามธรรมชาติเจ้าแมวหลวงวางแหวนที่อยู่บนโต๊ะไว้บนมือของมันจากนั้นก็ยืนขึ้นและก้าวเดินไปหาปีศาจเงา ร่างของปีศาจเงาได้ปรากฏตัวภายใต้การกดเคของเขตแดนเทพสังหารแล้วมันมีความสูงเพียงประมาณ 1.5 เมตรและผิวหนังของมันเป็นสีเทาอ่อนที่มีพื้นผิวโปร่งใสพื้นผิวร่างกายทั้งหมดเป็นสีควันหัวมีรูปร่างมนและมีดวงตาคู่เล็กๆคู่หนึ่งอยู่ด้านข้างศีรษะแขนขาของมันเรียวบางและดวงตาของมันเต็มไปด้วยความน่ากลัวในเวลานี้ ปีศาจเงาเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการล่าสมบัติโดยกำเนิดแม้ว่าสมบัติจะอยู่ในแหวนเก็บของพวกมันก็สามารถรับรู้ได้ในระดับหนึ่งปีศาจเงาตัวนี้เคยเป็นแขกในร้านเล็กๆแห่งนี้แน่นอนว่ามันรู้สึกได้ว่าทั้งถังซานและเจ้าแมวหลวงต่างก็มีระดับที่สูงกว่าระดับราชาแต่เมื่อแหวนเก็บของปรากฏขึ้นมันรู้สึกได้ทันทีถึงความมั่งคั่งมหาศาลในนั้นมันจึงเลือกที่จะเสี่ยงแต่จู่ๆมันก็ไปโดนแผ่นเหล็กโดยตรงยกโทษให้ข้าด้วยสงสารข้าเถอะข้ายังไม่ได้ทำอะไรพวกท่านจริงๆในราชสำนักนี้ข้าต่อสู้อะไรกับใครไม่ได้เพราะฉะนั้นปล่อยข้าไปเถอะปีศาจเงาเป็นปีศาจที่เจ้าเล่ห์มากมันเน้นย้ำว่าในราชสำนักจะมีการต่อสู้ไม่ได้และมันก็ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ยากที่จะบอกได้ว่าเมื่อใดที่หน่วยลาดตระเวนจะมาถึง ถังซานกล่าวอย่างเฉยเมยว่าจริงๆงั้นเหรอจากนั้นแสงและเงาก็สว่างขึ้นซึ่งมันถูกบันทึกโดยสัมผัสพระเจ้าทั้งหมดบันทึกกระบวนการทั้งหมดที่ปีศาจเงาโจมตีพวกเขาและวิธีที่เจ้าแมวหลวงควบคุมมันไว้อย่างชัดเจน ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมีคำสั่งอย่างเคร่งครัดว่าห้ามมีการขัดแย้งกันแต่เจ้าเป็นคนที่ริเริ่มกับเราก่อนขโมยของของเรามีเหตุผลอะไรที่เจ้าจะไม่ต้องตาย ปีศาจเงาตัวสั่นและมันเข้าใจว่ามันกำลังกระทบกับแผ่นเหล็กจริงๆและอีกฝ่ายสามารถใช้สัมผัสพระเจ้าเพื่อย้อนรอยสถานการณ์เมื่อกี้ได้และพลังของสัมผัสพระเจ้านี้เพียงอย่างเดียวก็จะไม่ถูกควบคุมได้ภายใต้พลังของตัวมันเองทั้งสองนี้ไม่ได้อยู่ในระดับของราชาปีศาจทั่วไปแต่อยู่ในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ภายใต้สถานการณ์ปกติราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไรแต่ตอนนี้ที่ปรากฏตัวแล้วปีศาจเงาตัวนี้ไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป ในการที่ทำให้การแข่งขันเพื่อชิงบัลลังก์ของจักรพรรดิกับจะรวบรวมผู้มีอำนาจระดับที่11ทั่วทั้งทวีปเข้าสู่ราชสำนัก ข้าคิดผิดไปแล้ว ท่านผู้อาวุโสทั้งสองท่านไว้ชีวิตข้าด้วยข้าคิดผิดจริงๆข้าเต็มใจที่จะชดใช้บาปของข้าและข้าเต็มใจที่จะซื้อชีวิตด้วยสมบัติบนร่างกายของข้า ในเขตแดนเทพสังหารราชาปีศาจเงาคิดว่าเจ้าแมวหลวงจะฆ่าได้ทุกเมื่อสำหรับตัวเขาเองด้วยหลักฐานของถังซานการฆ่ามันด้วยไม่มีความผิดก็เป็นสิ่งที่ทำได้ เอาละเอามันมาคุยกันดีกว่าถังซานพยักหน้าให้เจ้าแมวหลวง ตกลงเจ้าแมวหลวงตกลงและแสงสีทองไรเกอร์ก็หัวตัวปีศาจเงาและกลับมาที่โต๊ะ ถังซานก้มหน้าลงไม่ยอมให้ปีศาจเงาเห็นรูปลักษณ์ของเขาและพูดอย่างเฉยเมยว่าพวกหัวขโมยปีศาจเงามากี่คนที่นี่เพื่อขโมยไก่และสุนัขในราชสำนักครั้งนี้แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันแต่เจ้าก็ไม่สามารถดูหมิ่นเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาของเราแบบนี้ได้ปีศาจเงาพูดด้วยความขุ่นเคือง ดูถูกงั้นเหรอถังซานหัวเราะแม้แต่เจ้าปีศาจเงาระดับราชาก็ยังมาที่นี่เพื่อขโมยเจ้ากล้าพูดได้อย่างไรว่าข้าดูถูกพวกเจ้าอย่าลืมว่าในตอนนี้ชีวิตของเจ้าอยู่ในกำมือของข้าเชื่อหรือไม่ข้ามีร้อยวิธีที่จะทำให้เจ้ามีชีวิตรอดอยู่หรือตายได้ ในขณะที่เขากำลังพูดจิตสำนึกของถังซานได้รับการปลดปล่อยแล้วได้เข้ามาควบคุมเจ้าแมวหลวงให้หัวตัวปีศาจเงาทันใดนั้นปีศาจเงารู้สึกได้ว่าจิตสำนึกของมันเองราวกับว่ามันมาถึงนรกแล้วทุกสิ่งรอบตัวของมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปดูเหมือนว่าตรงหน้ามันไม่ใช่ชายที่แข็งแกร่งสองคนจากปีศาจและชนชั้นสูงแต่เป็นปีศาจสองคนมีความรู้สึกเหมือนจะถูกกลืนกินและแยกออกจากกันโดยจิตสำนึกของมันเอง ข้าพูดก็ได้เผ่าพันธุ์ปีศาจเงาไม่เคยแข็งกร้าวและตัดสินใจเลือกถูกต้องทันที ถังซานพูดอย่างเฉยเมยข้าจะถามเจ้าสักคำถามเจ้าต้องตอบมา ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าจะโกหกจิตสำนึกของเจ้าก็จะเปลี่ยนไป หากเจ้าคิดว่าสามารถซ่อนมันได้เจ้าก็ลองทำดูและข้าจะทำให้เจ้ารู้สึก เจ้าแมวหลวงพูดอย่างโกรธๆว่าไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระกับมันจัดการมันเลย อย่าทำข้าข้าพูดแล้วก็ได้ปีศาจเงาหวาดกลัวแน่นอนว่ามันรู้ผลที่ตามมาจากการตามหาจิตวิญญาณจะเป็นอย่างไรและทะเลจิตสำนึกของมันเองก็คงต้องแตกสลายและแม้ว่ามันจะรอดชีวิตมันก็จะกลายเป็นการดำรงอยู่แบบคนโง่เขลาตลอดไป ยิ่งไปกว่านั้นจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาเองก็แข็งแกร่งเมื่อมันถูกตามหาจิตวิญญาณแล้วคำถามก็คือมันจะอยู่รอดได้อย่างไรถังซานถามว่าคราวนี้เจ้ามีสมาชิกเผ่าพันธุ์ปีศาจเงากี่คนผู้นำคือใครและมีการฝึกฝนแบบไหนถึงระดับไหน ปีศาจเงาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคราวนี้เราเกือบจะมาทั้งตระกูลแล้วและทุกคนที่อยู่เหนือระดับที่7ก็มาร่วมด้วยมีประมาณ 2,000 คน หัวหน้าเผ่าพันธุ์ของเราเป็นผู้นำทีมด้วยตัวเองเขาอยู่ในระดับที่11และมีเพียงเขาเท่านั้นที่อยู่ในระดับที่11แต่ทว่าเขาจะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อตำแหน่งของจักรพรรดิเรายังรู้ด้วยว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับเราท่านผู้นำหมายความว่าเราต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อทำเงินให้ได้จำนวนมากในการสะสมทรัพยากรให้เพียงพอบางทีเราอาจมีโอกาสเมื่อต่อสู้เพื่อระดับจักรพรรดิอีกครั้งในอนาคต ตอนนี้แม้แต่เจ้าแมวหลวงที่กำลังฟังอยู่ก็ตกใจ มีปีศาจเงาอยู่มากกว่า 2,000 ตัวซึ่งทั้งหมดล้วนอยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับที่7กล่าวในหนึ่งในร้านราชสำนักตอนนี้มีโจรอยู่มากกว่า 2,000 คนไม่รู้ว่าจะมีโชคร้ายเกิดขึ้นอีกมากเพียงใด เผ่าพันธุ์ปีศาจเงาได้กระจัดกระจายอยู่ในเมืองใหญ่มาโดยตลอด การขโมยเป็นทักษะพิเศษของพวกมันเนื่องจากพวกมันเก่งเป็นพิเศษในการหลบหนีพวกมันจึงไม่ค่อยประสบปัญหาใดๆมีการกล่าวกันว่าผู้นำแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาได้ขโมยของจากจักรพรรดิและเขาก็ประสบความสำเร็จ ถังซานยิ้มและพูดว่าสถานะของเจ้าในเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาเป็นเช่นไร เขาพอใจมากกับความรู้ของชายผู้นี้ ปีศาจเงาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าข้าเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ข้าเป็นผู้อาวุโสอันดับที่8อะไรนะ ผู้อาวุโสอันดับที่8งั้นเหรอเจ้าติดต่อผู้อาวุโสของเจ้าทั้งหมดได้หรือไม่เรียกมาตอนนี้เลยไม่ต้องกังวลเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อพวกเจ้าพวกเจ้าไม่เคยทำอะไรกับเราเลยตามกฎของราชสำนักเราไม่สามารถทำอะไรกับพวกเจ้าได้อยู่แล้วข้าแค่มีธุรกิจที่ต้องพูดคุยกับพวกเจ้ามันเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน เมื่อได้ฟังคำพูดของถังซานผู้อาวุโสลำดับที่8ก็ตัวสั่นส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพูดว่าไม่ไม่ถ้าข้าทรยศต่อพี่น้องข้าจะต้องตาย ถังซานโบกมือและพูดว่า ข้าไม่ยอมให้เจ้าทรยศหรอก เจ้าแค่กลับไปบอกว่ามีเรื่องใหญ่ที่จะต้องคุยด้วย ข้าจะให้ของขวัญต้อนรับพวกเขา ขณะที่พูดถังซานก็หยิบผลไม้สีน้ำเงินสีทองออกมาและวางลงบนโต๊ะทันใดนั้นลมหายใจอันแรงกล้าก็แผ่ซ่านไปทั่วอากาศ แม้แต่เจ้าแมวหลวงก็รู้สึกสบายตัวไปทั่วทั้งตัว ปีศาจเงาไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว การรู้เรื่องสมบัติไม่ใช่ปัญหาเลย ผู้อาวุโสปีศาจเงาอันดับที่8อุทานด้วยเสียงต่ำ ผลไม้สีน้ำเงินสีทองงั้นเหรอ เป็นผลไม้สีน้ำเงินสีทองในระดับราชา นี่สำหรับผู้นำของเราหรือไม่ มันมองดูถังซานด้วยความไม่เชื่อ มันรู้ว่าสิ่งนี้มีค่าและหายากขนาดไหน ถังซานปล่อยการควบคุมจิตสำนึกของเขาและพูดว่า เจ้าเอาไปเถอะ เจ้าสามารถไปได้แล้ว พรุ่งนี้ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่เวลาเดิม หากผู้อาวุโสของเจ้าต้องการ เรามาคุยเรื่องผลไม้สีน้ำเงินสีทองนี้กันเถอะ อันนี้แค่มัดจำเท่านั้น ดวงตาของผู้อาวุโสปีศาจเงาอันดับที่8เต็มไปด้วยสีสันที่ร้อนแรง มันกลืนน้ำลายและเก็บผลไม้สีน้ำเงินสีทองอย่างระมัดระวัง เมื่อหายใจเข้าลึกๆ ทัศนคติของมันที่มีต่อถังซานก็กลายเป็นแสดงความเคารพอย่างยิ่ง ตกลงนายท่าน อย่ากังวล ข้าจะนำคำพูดของนายท่านไปพิจารณาอย่างแน่นอน จากนี้ข้าขอตัวก่อน ขณะที่มันพูด มันก็เฝ้าดูอย่างลับๆ มันเหลือบมองเจ้าแมวหลวงที่อยู่ข้างๆ และเห็นว่าเจ้าแมวหลวงไม่มีปฏิกิริยาใดๆดังนั้น มันจึงหันหลังกลับและไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเงาดำจากไป เมื่อมองดูมันจากไปเจ้าแมวหลวงก็พูดด้วยความสงสัยว่า เจ้าจะเอาพวกโจรมาทำไม จะไปร่วมมือกับพวกมันทำไม ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ปีศาจเงาไม่ใช่โจรธรรมดา แม้ว่าจิตสำนึกที่อ่อนแอของพวกมันจะเป็นจุดอ่อน แต่ความสามารถในการปกปิดตัวเองของพวกมันก็แข็งแกร่งมาก หากมันไม่ได้เริ่มโจมตีพวกเราเมื่อกี้ การฝึกฝนของพวกมันก็ด้อยกว่าพวกเราไปมาก ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เราไม่ได้ค้นพบการมีอยู่ของมันเลย นี่คือพรสวรรค์ที่แท้จริง ข้าต้องการพวกมันมาช่วยข้าขโมยอะไรบางอย่าง ปีศาจเงาพวกนี้มีปัญหาใหญ่นั่นก็คืออายุขัยของพวกมันสั้น และแม้แต่การฝึกฝนที่เกินระดับราชา ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ ณ จุดหนึ่ง ผลไม้สีเงินสีทองนั้นสำคัญสำหรับพวกมันมากกว่าสิ่งประดิษฐ์ และมันดีกว่าสำหรับพวกมันมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่น เป็นไปไม่ได้ที่บรรพบุรุษของพวกมันจะไม่หวั่นไหว เจ้าแมวหลวงยิ้มและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าธุรกิจของเจ้าจะประสบความสำเร็จแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ